แต่อาศัยคนอื่นมาพูดแทนเนี่ยมันก็เข้าใจได้เหมือนกันอยู่แล้ว นะ FC นะมันเข้าใจได้นะ ใช่ครับผมเกินไปแอดก็บอกว่ามันก็เกินไปเนี่ย คือคนที่เขาอยู่ที่นั่น FC เขาจะดูทุกคนถูกไหมดูทุกช่องที่อยู่ที่นั่น ใครที่ไม่มีรายได้หรือ YouTube ไม่ค่อยได้หรืออะไรเนี่ยเขาก็จะ ให้เป็นทางอื่น เห็นไหมเขาจะให้เป็นทางอื่นก็คือเอาคนนั้นมาลำเอาคนนี้มาลำเขาก็จะบอกระบุชื่อว่าเอาคนนี้มาลำคนนู้นมาลำนะ ช่วยเขาหรือเป็นการซื้อข้าวซื้อของหรือเอาโอนตังให้เลย เขาก็จะช่วยให้อยู่ได้อยู่แล้ว นะ แอดบอกได้เลยยังไงเขาก็ช่วยได้อยู่แล้วไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายน่ะแอดว่ามันมีน้อยมาก พูดง่ายๆแล้วอาหารการกินก็ไม่ได้ไปซื้อกินอะไรมากมายนะ เพิ่งมาเรื่องอะไร อ้าว ปิ่นทวนนะครับ ลุงวอนะครับนะ เขามาพูดกับญาติของเขาหรือน้องของเขานะครับมาพูดว่า อยู่ที่นามันค่อนข้างจะลำบากนะครับแล้วก็รายได้ไม่มีเขาพูดมาแบบนี้ นะ รายได้ไม่มี อยู่แบบเหมือนกับยกด้วยความยากลำบากอะค่าน้ำค่าไฟแพงอย่างเงี้ย มันแพงอะไร แพงตรงไหนวะ หรือว่าคุณใช้เตาขด การทำอาหารหรือเปล่านะใช้เตาขดมันก็อาจจะกินไฟอยู่เตารีดตลอดเวลาหรือเปล่า ทั้งเงินได้ทั้งของได้ทุกอย่างใช่ไหมใช่นะครับ FC แอดก็ว่าอย่างนั้นน่ะ รายได้เขาไม่ใช่น้อยนะ แอดว่าเสมอค่าน้ำค่าไฟเนี่ยนะครับ นะค่ากินน่ะ แอดว่ามันก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกรายกินอาหารการกินมันมีอยู่แล้วนะครับ ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าไอ้คำว่าอยู่ที่นั่นลำบากแล้วไม่มีรายได้ค่าใช้จ่ายสูงอย่างเงี้ย มันไม่ได้ต่างกันอยู่ที่นี่เหมือนกันแอดบอกเลยไม่ได้ต่างกัน คือถ้าพูดแบบนี้นะ FC มันเหมือนกับเป็นการที่ว่า ชี้นำให้คนอื่นเขาเห็นว่าอยู่ที่นู่นลำบากอยู่ที่นู่นนะครับมีแต่ความยากลำบากแล้ว นะ ก็นั่นนะสินะครับแอดบอกได้เลยว่า FC นะแอดพูดได้เลยว่ามันเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เนี่ย สวนความจริงยังไม่รู้ใช่มันเป็นสวนตามความเป็นจริง แอดว่า FC เขาไม่ปล่อยให้อยู่ในความยากลำบากขนาดนั้นมีแต่คนคอยดูนะครับ เด็ก เขาอยู่ที่นู่นก็มีคนคอยดูทุกคนเอาใจใส่ตลอดนะบอกง่ายๆนะทุกคนเอาใจใส่ตลอด แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาออกมาพูดกับญาติเขาแบบนั้น แล้วญาติเขาก็ออกมาอธิบายให้ฟังว่าเนี่ยเขาจะมีเรื่องอะไรเยอะแยะมากมาย นะแสดงว่าเขาคุยกันทุกวันที่เขาอยู่ที่นู่นอ่ะอ้าวถ้าคุยกันทุกวันแบบนั้นก็เฮ้ย แล้วคิดว่าคนนี้เขาจะไม่พูดต่อเหรอเอาถามแค่นี้นะ ตอนนี้เขาก็เริ่มเปิดเผยมาแล้วนะ แอดก็ถึงว่าความจริงนั่นมันไม่มีในโลกนะครับความจริงนั้น ความลับ มันก็เก็บไม่ได้อยู่แล้ว สุดท้ายก็ต้องเผยออกมา ถ้าเราเป็นคนไปพูดไปว่าเขาสิเป็นคนแบบนู้นเป็นคนอย่างนี้เราก็คงว่าไม่ได้เต็มปากเพราะอะไรเพราะเราอาจจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ณตรงนั้นแต่อันเนี้ยญาติก็ออกมาพูดเองอันนี้มันก็เป็นเครื่องการันตีได้ที่สุดแล้วนะครับ ใช่ครับผมนะครับ แล้วก็คิดว่าลามสองคนเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ FC แอดบอกแค่นี้สองคนได้เท่าไหร่ ก็ดูเอาสองคนได้เท่าไหร่ก็ต้องถามตรงนี้นะครับมันได้แล้วอาจจะไม่ได้ทุกวันก็ใช่อยู่นะครับไม่ทุกวันอาทิตย์หนึ่งอ่ะ อย่างน้อยมี7 วันใช่ไหม สัก4 วัน 5 วันเนี่ยมันก็อยู่ได้นะมันก็พอได้อยู่นะ แล้วก็มีคนซื้อของให้มีคนให้อีกต่างหาก บางวันก็ได้มากกว่า แต่น้อยน้อยกว่าไม่มีก็คือน้อยกว่าก็ได้300-400นี่มันได้แน่ๆ กินหมูหันเลย อยากบอกกินหมูหันเลย ของเขาไม่ต้องเป็นห่วงเขามาก คือชีวิตของเขาเราไม่ได้เป็นห่วงแต่เขาเอามาพูดแบบนี้ มันก็ไม่ดีในที่นู้นใช่ไหมแอดถามแค่นี้นะครับการที่เขาออกมาพูดแบบนี้ก็ชี้นำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดว่าเอ้ยอยู่ที่นั่นทำไมมันลำบากแท้ทำไมมันค่าน้ำค่าไฟทำไมมันโหดนะครับมันทำไมแพงจังอะไรอย่างเงี้ย ค่าน้ำค่าไฟเป็นพันเลยเหรอหรือยังไง1,000 2,000เลยเหรอ <coughs> ทำไมมันแพงนะครับ นะแอดก็ไม่เข้าใจนะถ้าเขาไม่มาพูดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาไม่มีประเด็นไงแต่นี่เขาออกมาพูดเราก็เข้าใจทุกคนถ้าฟังแล้วก็ต้องเข้าใจเป็นอย่างนั้นว่าเอ้ยอยู่ที่นู่นมันลำบากเหรอ ที่เขาออกมามันลำบากเหรอคือที่เราดูเขาก็ไม่เห็นมันจะลำบากเท่าไหร่นะแอดอยู่ที่นี่แอดก็มีเครื่องซักผ้าเครื่องน้ำอุ่นนะมี เครื่องทำน้ำอุ่นมีทุกอย่างเหมือนกันนะแต่ไม่มีแอร์แค่นั้นแหละ ก็นั่นน่ะสิถ้าพูดอย่างนี้ก็หาทัวร์ลง ของเขาอยู่แอดว่าเนี่ย ถึงเขาจะไม่พูด แต่ญาติเขาออกมาพูดมันก็เป็นเครื่องการันตีเพราะเขาบอกว่าคุยกันทุกวันไง เขาก็บอกว่าคุยกันทุกวันอ้าวคุยกันทุก วันยังไงอ่ะแสดงว่าคุณมีความลับอะไรคุณมีเรื่องอะไรคุณก็มาคุยกันทางนี้เหรอแล้วถ้าเกิดทางนี้เอาไปพูดต่อล่ะเอาไปเล่าให้ฝั่งตรงข้ามฟังล่ะ มันก็เพลินนะสินะ แอดก็เปิดนะแอดเปิดทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันพัดลมแอดเนี่ยนะมันยังไม่ถึงเลยแอดเปิดทุกวันเหมือนกันเนี่ยเปิดนี่ก็เปิดอยู่เนี่ยเปิดทุกวันกลางคืนก็เปิดทั้งคืน เปิดตลอด มันก็ไม่ได้เห็นมีอะไรนะครับ ขี้เกียจละธนิธานะครับ คือพูดง่ายนะ ถ้าเขาไม่ออกมาพูดเนี่ยเราจะมีปัญหาไหมล่ะเราก็คงไม่มีปัญหาไม่ได้ออกมาชี้แจงเพราะว่าเขาก็พูดแบบนี้มันเหมือนกับมีการชี้นำให้ FC หรือใครๆกันแล้วแต่ที่เข้าใจได้มันก็เข้าใจได้ทางนั้นถูกไหมเข้าใจไปในทางเฮ้ยทำไมอยู่ที่นาที่นู่นทำไมมันลำบากเว้ยทำไมมันค่าใช้จ่ายค่าครองชีพทำไมมันสูงจัง เราก็ต้องคิดกันแบบนั้นเฮ้ยทำไม ไม่มีรายได้เลยเหรอใช่ไหม แล้วอยู่กันไปตั้งนมตั้งนานนะครับแล้วไอ้ที่เขาได้อยู่น่ะแล้วมันไม่ใช่ ที่เขาได้อยู่หรอหรือยังไงหรือมันไม่พอหรือยังไง ถ้าเขาไม่เอามาพูดนะเราก็จะไปมีปัญหาไหมเอาถามแค่นี้นะครับถ้าเขาไม่ออกมาชี้แจงแล้วคำพูดน่ะเราก็ต้องน่าเชื่อถือได้เพราะอะไรเขาเป็นญาติกันไง นะ เขาบอกว่าคุยกันประจำนะคุยกันบ่อย อ้าว แล้วยังไงอ่ะแสดงว่าเขามีอะไรเนี่ยมีเรื่องอะไรนะครับที่เป็นความลับที่นู่นเขาก็ออกมาเปิดเผยให้ญาติก็ฟังหมดสิ เอาถ้าเกิดเขาคุยภายคุยข้างหลังต่อให้คนอื่นฟังอีกเนี่ยมันจะไม่กระจายไปทั่วเหรอ 4,000 ที่ตัวจะชัดนะ แอดไม่ค่อยเชื่อหรอกนะครับแอดบอกเลยไม่ค่อยเชื่อหรอกนะต้องไปถามคนที่เขาอยู่ปัจจุบันเนี่ย เอาง่ายๆนะ ไม่อยากเสีย มันก็เสียแค่ตรงนั้นแหละ FC นะมันจะโอ้โหเสียค่าน้ำ ค่าไฟนี่มัน basic จะตายแล้วนะ ไอ้เสียแค่ค่าน้ำค่าไฟมันอย่าง basic อ่ะพูดง่ายๆค่ากินค่าอะไรเนี่ยเวลากินก็ไม่เท่าไหร่บางทีก็ไปกินครัวกลาง เห็นไหม มันก็เลยทำให้เราคิดว่าเอ้า มันจะเยอะขนาดนั้นเหรอ ก็นั่นน่ะสิก็บอกว่าไม่ถูกกันแล้วจะไปคุยกันทุกวันได้ยังไงเอาแสดงว่าพี่น้องก็ไม่ได้ขาดกันจริงอ่ะสิ <laughs> ไอ้ที่เป็นอยู่กันเนี่ยนะไอ้ที่เขาทะเลาะกันอยู่เอาแสดงมันก็ไม่จริงนะสิใช่ไหม เอ้ยอย่างนี้ได้ด้วยเหรอหลอกนะเนี่ยเขาเรียกว่าหลอก FC โอ้โห FC นี่ เครียดเลยนะเนี่ยถ้าคิดอย่างนี้เนี่ยเครียดนะ แม้คนซื่อๆนะ FC หน้าตาซื่อๆนะเป็นคนบ้านๆใสๆ <laughs> นะเป็นคนใสๆเป็นคนซื่อๆทำไมมันเป็นแบบนั้นนะ มัน basic มากนะคุณสมชายนะครับแอดบอกได้เลยว่ามัน basic มากก็คือว่าค่าน้ำค่าไฟเราเสียเนี่ยเราก็โอเคแล้ว มันเป็น basic ยังไงทุกคนก็ต้องรับผิดชอบ ใช่ไหม โอ้ 1,800 เองใช่ไหม คนขี้เกียจ คือไอ้ขี้เกียจไม่ขี้เกียจแอดยังบอกนะอาจารย์เดชแอดยังเข้าใจว่าไอ้ขี้เกียจไม่ขี้เกียจเนี่ยแอดยังเข้าใจว่าโอเค มันก็ไม่ว่ากันแล้ววะคุณขี้เกียจคุณก็ได้น้อยนะอะไรก็ยังไงแต่ไม่น่าเอามาพูด แล้วทางญาติเขาเนี่ยจะรู้อะไรไปอีกมากมายกว่านี้นะ คือพูดง่ายๆว่า ลุงบอเนี่ยเวลาเขาพูดอะไรแสดงว่าญาติเขาต้องเชื่อทุกเรื่องสิถูกไหม ญาติเขาก็ต้องเชื่อทุกเรื่องเอ้าถ้าเชื่อทุกเรื่องนี่เอางานเข้าสิงานเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเขาพูดอะไรสิ่งที่มันไม่มีความเป็นจริงเนี่ยถ้าเขาไป คุยต่อเนี่ยไปพูดต่อเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะไปคิดเป็นอย่างนั้นไปจริงๆนะ มันก็จะเกิดความโคลาหลนะเสียหายกันไปอีกว่าเอ้ยที่นั่นมัน ทำไมมันลำบากแท้ ทำไมยุ่งยากทำไมมันมีแต่ปัญหานะ นี่ไงแต่ว่าเราอยู่นั้นเราก็เห็นตามตานั่นแหละ มีเห็นอะไรเป็นอะไรแล้วก็เห็นกันอยู่ ในการดำรงชีวิตอยู่ข้างในเนี่ย นะ กิจกรรมทุกอย่างเราก็เห็นกันหมดเพราะว่าเขาถ่ายทุกวัน เราเขาถ่ายเห็นทุกวัน เราก็เห็นไง แต่ก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรแต่ไอ้นอกเหนือก็ความยากลำบากความที่ว่า ค่าใช้จ่ายมันสูงหรืออะไรเนี่ยนะ แอดไม่ค่อยมั่นใจหรอกนะว่ามันจะอะไรขนาดนั้นแล้วก็รายได้ไม่มีอีกเนี่ยย้ำคำพูดคำนี้ก็คือรายได้ก็ไม่มีเนี่ยอันนี้ แอดว่ามันไม่ใช่อ่ะ นะ มันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับ FC เขาดูอยู่นะครับไม่ใช่ไม่ดูเขาดูทุกคนนั่นแหละเขาดูความประพฤติดูพฤติกรรมดูแต่ละช่องดูทุกคนนั่นแหละ ไม่ใช่เขาไม่ดูเขาประเมิน ได้พูดง่ายๆว่าเหมือนเป็นหัวหน้างานน่ะ <laughs> หัวหน้างานเขาจะไปประเมินผลงานให้ทุกคนอันไหนที่ ผลงานดีเขาช่วยเหลืออยู่แล้ว เขา support ให้อยู่แล้ว คุณขาดเหลืออะไรคุณมีอะไรเนี่ย FC เขาให้หมดแหละ แอดว่านะแล้วก็จริงๆแบบนั้นเดี๋ยวสักพักนึงก็จะมีกล่องใหญ่ๆเอามาให้สักพักก็จะมีกล่องใหญ่ๆเอามาให้เห็นไหมที่เขาทำรีวิวให้ดู วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดี <coughs> เอาอะไรมาให้เนาะส่งของมาให้เขาก็รีวิวเปิดกล่องให้ดูข้างในมีอะไรบ้าง มีขนมบ้างขนมน้องบ้างเสื้อผ้าบ้าง ของอะไรก็แล้วแต่นะที่ภาษาเซล แอดก็เห็นเขารีวิวให้ดูอยู่ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าเอ้า แล้วมันจะลำบากขนาดนั้นอยู่เหรอบ้านก็อยู่ดีด้วยไม่ใช่อยู่กระท่อมหรืออยู่แบบอนาถาที่ไหนนะก็ดี มันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาบอกว่ามันอยู่ด้วยความแร้นแค้นหรือยากลำบาก ฝืดเคืองนะครับ ใช่ครับผมแต่ที่นั่นเขาไม่มีแอร์ <laughs> นี่คือประเด็นนะ ก็ไอ้ที่ไม่มีเงินเนี่ยไอ้ที่ว่าได้ไม่มีรายได้เนี่ยนะครับแอดก็งงว่าทำไมเขาพูดแบบนั้นเนี่ยเขา ไปพูดแบบนี้ไงแล้วทุกคนเขาก็ ญาติเขาก็ออกมาพูดแบบนี้แล้วคนฟังเนี่ยเขาจะเข้าใจยังไงถามหน่อยนะคนฟังเขาจะเข้าใจยังไงเขาก็ต้องเข้าใจไปทำนองนี้ที่ว่าเฮ้ยจริงเหรอ ไม่ได้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ FC นะครับผมนะ เนี่ย คือความเป็นจริงนะแอดบอกได้เลยนะความเป็นจริงนะครับความเป็นจริงเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่นะถ้าเขาไม่ได้รำเลยสินะครับอันนั้นก็เลยยังเข้าใจได้นะถ้าเขาไม่ได้รำเลยนะเราเข้าใจได้อยู่ เข้าใจได้ อันนี้เรายอมรับอยู่เรื่องหนึ่ง FC ที่เขาไม่ได้ ไม่ได้ไอ้เงิน YouTube เนี่ยอันนี้เรายอมรับอยู่ว่าใช่ ใช่ยอมรับอยู่ว่าเขาก็ยอดวิวเขาไม่ได้อันนี้เราเข้าใจแต่เขาก็ชดเชยด้วยรายได้อย่างอื่นไง นะ เขาก็ชดเชยรายได้อย่างอื่นไง นี่แหละคือประเด็น FC